ไม่กิน
อะไรยัง
กินเข้ามาเลย
พระกดไลค์ยังอ่ะ
เดี๋ยว
กำลังจะไลฟ์แล้ว สองคนนี้ห้ามพูดได้ไหม สองคนนี้ห้ามพูดได้ไหม
ไปอยู่ข้างบนไป
ดิวดินไปอยู่ข้างบนก่อนไป
น้อยอยากเล่น
ไปอยู่ข้างบนก่อน
ไม่ได้เลยติ๊กต็อกกับพี่เข้าบอลไป
ไม่
I can say I can go เดี๋ยวหนูไม่ได้บอกหนูเล่นได้ไหมอ่ะ
นะ วิ แกง
พระหิวแล้วอ่ะมีอะไรให้กินบ้างไหมอ่ะ
มีอะไรกินบ้าง
อยากกินมาม่าญี่ปุ่นอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้ เฮ้ย จริงเหรอนี่ไลฟ์แล้วเหรอ จริงเหรอ เดี๋ยวแป๊บนะ
ป้าบอกใครอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับได้ยินชัดไหมครับ ได้ยินชัดไหมครับ เดี๋ยวสักครู่นะผมแชร์ก่อน แชร์เรียกคนก่อนแชร์เรียกแขกเข้ามาก่อน นะครับ เดี๋ยวผมแชร์เรียกแขกก่อนเนอะ ปึ๊บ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  เดี๋ยวสักครู่นะครับ ฮัลโหลครับ
เล่น Roblox ได้ไหมอ่ะเธอ
ครับครับ
ฮะ หนูเล่น Roblox ได้ไหม
ไม่
ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ไม่
ไม่อยากพูด
แป๊บหนึ่ง
ไม่ได้
เดี๋ยวรับของช้อปปิ้งมาให้ฟัง
ฟ้า
เดี๋ยวอะไรสดไป
เล่นเลย
จ่ายตังค์ไหม
แป๊บนะครับแป๊บนะครับแป๊บนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาก ที่เข้ามารอนะครับ8คนแล้วขอหัวใจขอไลค์รัวๆหน่อยครับเดี๋ยวผมแชร์แป๊บหนึ่ง รายชื่อผู้โชคดีอยู่ในมือผมแล้วนะครับรายชื่อผู้โชคดีอยู่ในมือผมแล้วรอจับเท่านั้นเองนะครับรอจับเท่านั้นเอง นะครับ ยังไงฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแชร์เรียกเพื่อนๆมาดูกัน ลืมหรือเปล่าครับว่าเลขที่เราได้กันเนี่ย ไม่ใช่เลขที่เราได้กัน เลขที่เราได้จากการจุดธูปคือเลขอะไรครับผมย้ำอีกทีเลขที่ผมได้จากการจุดธูปหาเลขเจดพารวยในงวดนี้ก็คือ4543นะครับ4543ย้ำอีกทีนึงยังเหลือเวลา นะครับไปหาซื้อกันได้นะครับผมคิดว่ายังทันอยู่นะครับส่วนเลขที่ เป็นการหาเลขรูปแบบใหม่ที่ผม หามาเมื่อคืนนี้ เลขที่ได้ก็จำได้หรือเปล่าครับว่าเป็นเลขอะไรจำได้หรือเปล่าครับ เป็นเลขอะไรจำกันได้หรือเปล่าครับเขียนบอกเพื่อนๆหน่อยนะครับเขียนบอกเพื่อนๆหน่อยว่าเป็นเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวสักครู่สักครู่สักครู่ นะ472นะครับ472เมื่อคืน นะครับเมื่อคืน ที่ได้มาเป็น472นะครับเดี๋ยวผม ยังไม่มีเวลา ขอโทษทีครับ ขอโทษทีครับเดี๋ยวสักครู่นะผมแชร์แป๊บหนึ่ง อุ้ย543อันแล้วเหรอครับ543อันแล้วรีบวิ่งไปซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับ543อันแล้ว นะครับสวัสดีครับพี่นัทครับ สวัสดีพี่มณีเหล่าโสดครับ สวัสดีพี่กบครับสวัสดีพี่เปิ้ลครับ สวัสดีแววครับสวัสดีพี่จันครับสวัสดีทุกคนนะครับ นะครับ
พี่เกม
อย่าลืมนะครับ emotion นะครับหัวใจเยอะๆกดไลค์เยอะๆนะครับโอ้โหเมื่อคืนการตอบรับค่อนข้างดีมากเพราะว่า เวลาจบไลฟ์เนี่ยมันจะ report กลับมาค่อนข้างอิ่มใจเหลือเกินนะครับกับการตอบรับที่ให้มานะครับ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ขึ้นไลฟ์ล่ะ ทำไมมันไม่ขึ้นไลฟ์ล่ะ ในการแชร์ของผม ทำไมมันไม่ขึ้นอ๋อขึ้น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  นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอแชร์แป๊บหนึ่ง นะครับ โอเค อย่างที่บอกไปนะครับวันนี้ ก็ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอะไรนอกจากการจับรางวัลนะครับ การจับรางวัลนะครับรางวัลเดี๋ยวผมโชว์เลขก่อนโชว์เลขก่อนปุ๊บ นะครับโชว์เลขก่อนโชว์เลขย้ายแป๊บหนึ่งเอามาข้างนี้ดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆเลขสวยไหมครับเลขสวยไหมครับเลขเดียวกันหมดเลยนะครับ8ใบเลขเดียวกันหมดเลยนะครับ8ใบ เลขเดียวกันหมดเลยนะครับ8ใบ นะครับเราจะรวยไปพร้อมกันครับรวยยกเข่งรวยเหมาเข่ง มีเด็กมาแอบดูเล็กน้อยนะครับ สวัสดีครับพี่หมวยครับ สวัสดีครับมาลุ้นด้วยกันนะครับมาลุ้นด้วยกัน มีเด็กมาแอบดูด้วยเอาเป็นว่าผมเริ่มจับรางวัลเลยดีกว่านะครับ8รายชื่อ8รายชื่อนะครับ ขอหัวใจขอไลค์รัวๆหน่อยครับขอหัวใจขอไลค์รัวๆหน่อยครับ นะครับยิ่งกดหัวใจยิ่งกดไลค์รัวๆเนี่ยอาจจะเป็นชื่อเรานะครับเนี่ยรายชื่ออยู่เต็มกระบอกเลยนะครับเต็มกระบอกเลย นะครับ เริ่มรายชื่อแรกเลยนะครับเริ่มรายชื่อแรกนะครับ ผมจับเลยนะอันนี้จับกันสดๆนะจะได้ไม่เห็นว่างุ้มยิ้มหรืออะไรที่ไหนนะจับกันสดๆรายชื่อแรกนะครับคนแรกที่ได้รับรางวัล ลอตเตอรี่นะครับเบอร์224543นะครับ รายชื่อแรกมาแล้ว นะครับ เย็นตาโฟอย่างเด็ดครับเย็นตาโฟอย่างเด็ด เห็นไหม มันจะแสงมันสะท้อนนะเนอะ เดี๋ยวสักครู่นะ แสงมันสะท้อน นี่เย็นตาโฟอย่างเด็ดได้ไปนะครับคนแรกนะครับ มารายชื่อคนที่สองนะคนที่สองนะ คนที่สองนะครับ คนที่สอง คนที่สองเป็น มายินฮะตูนะครับมายินฮะตูนะครับ เป็นแฟนคลับชาวเป็นแฟนเพจชาวต่างชาตินะครับ มายินฮะตูได้ไปนะครับนี่รายชื่อมายินฮะตูได้ไปคนที่สองนะครับ มาคนที่สามกดไลค์กดหัวใจรัวๆนะครับมันจะได้เป็นของตัวเองกดไลค์กดหัวใจรัวๆมันจะได้เป็นของตัวเองคนที่สามนะครับ คนที่สามมีเด็กมาแอบดูนะครับ คนที่สาม คุณเกตกนกฉุนฉลาดครับคนที่สามนะครับคุณเกตกนกฉุนฉลาดนะครับได้ไปนะครับ นะครับ นะครับ มาคนที่สี่คนที่สี่ คนที่สี่นะครับคนที่สี่ปึ๊บ คนที่สี่นะครับ คุณลิ้นจี่พระมนครับคุณลิ้นจี่พระมนได้ไปนะครับคนที่สี่นะครับ คนที่สี่ลิ้นจี่พระมนได้ไปนะครับ เหลืออีกสี่รายชื่อนะครับเหลืออีกสี่รายชื่อคนที่ห้ามาแล้วคนที่ห้ามาแล้ว คนที่ห้ามาแล้ว คนที่ห้ามาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คนที่ห้าโอ้โห แฟนพันธุ์แท้จริงครับไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงนะครับ ไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงนะครับ ไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงนะครับ มาคนที่หกคนที่หก เราไปกันอย่างเร็วๆเลย คนที่หกผมจับเนี่ยวนอยู่ในนี้นะชัดเจนนะครับไม่มีงุ้มยิ้มนะครับ คนที่หกมาแล้วคนที่หก คนที่หกนะครับ คุณทีเจจูเนียครับคนที่หกคุณทีเจจูเนียได้รางวัลไปนะครับ นะครับ มา คนที่เจ็ดนะครับคนที่เจ็ด คนที่เจ็ดให้ลูกชายจับให้ดีกว่าอ่ะ จับหน่อยจับรางวัลผู้โชคดีหน่อยอ่ะ จับรางวัลผู้โชคดีหน่อยอ่ะจับ เอามือล้วงมาชื่อหนึ่ง เอามือล้วงมาชื่อหนึ่ง มือล้วงมาชื่อหนึ่งจับรางวัลผู้โชคดี คุณการ์ตูนจรันนะครับคุณการ์ตูนจรันได้ไปนะครับ คุณการ์ตูนจรันนะครับได้ไปนะครับ คนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายผมขอจับเองคนสุดท้ายผมขอจับเอง คนสุดท้ายผมขอจับเองนะครับคนสุดท้ายผมขอจับเองปึ๊บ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  ได้ละ นะครับ คุณสุรีรัตน์อุ่นล่าครับคุณสุรีรัตน์อุ่นล่านะครับ คุณสุรีรัตน์อุ่นล่านะครับ คุณสุรีรัตน์อุ่นล่า ครบแล้วนะครับรายชื่อ8ผู้โชคดี สำหรับกิจกรรมการจับรางวัลของหาเลขเจดพารวยนะครับลอตเตอรี่ งวดประจำวันที่16 พฤศจิกา 2564 นะครับเลขที่เราแจกให้กับผู้โชคดีก็คือเลข 224543 ครับ 224543 นะครับ นะครับได้รางวัลไปนะครับ2 2 4 5 4 3 8คน8ใบ เป็นเลขเดียวกันวันนี้ถ้าเราถูกยกเข่งเนี่ย เท่าไหร่8 6 48 48ล้านเลยนะครับ48ล้าน นะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่เฝ้ารอการประกาศผลรางวัลนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าจะได้ร่วมสนุกกันใหม่คนที่ไม่ได้รางวัลก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่ายังมีเวลาให้ไปเลือกหาซื้อเบอร์ที่ผมหามาได้ในงวดนี้ทั้งสองรายการนะครับรีบไปหากันนะครับเผื่อถูกรางวัลที่1นะครับสำหรับวันนี้ หมดเวลาแล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดเรียกเพื่อนเข้ามาดูแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูเพจกันบ้างนะครับเรียกเขามาดูเรียกเขามากดไลค์เรียกเขามากดติดตามนะครับจะได้ร่วมสนุกกิจกรรมอย่างนี้กันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้บ่าย 3:30ทุกคนเป็นเศรษฐีร่ำรวย ทั้ง3ตัว2ตัว3ตัวบนลอตเตอรี่ทุกใบขอให้มีลุ้นทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีขอให้ทุกคนโชคดีครับ